เปิดมาปุ๊บแม่งบินเลยอะ
เออบินไปเลยดิบินไปเลยบินไปเลย ไม่ต้องรอมาถึงพื้น
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอยาไอ้นกเหี้ย
น็อกไง
<laughs> เออนกไง
อ๋อที่ปลากูบินขึ้นฟ้านะ
วิ่งแซงแซงแซง
อะไรนี่กูแซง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 
รีบรีบวิ่งเข้ามาด้านในรีบวิ่งมาด้านในรีบวิ่งมาด้านใน
พี่ออมเรานี้ไม่ใช่ถ้ำพี่ออมเรานี้ไม่ใช่ถ้ำ
โอ้เอามาผู้กันตายแล้วนั่นเลย Pipiee
อ๋อโอเคโอเค
เออพวกกันเงียบพวกกันตายละ
โอ้ยพ่อมึงไง
ระวัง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 ป้อมปืนระวังป้อมปืนระวังป้อมปืน
ระวัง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 
เกาะหัวกูบี้ไอบี้มันเกาะหัวกู
เออเดี๋ยวมันก็ออกไม่เป็นไร มีกี่ตัวที่เกาะหัวมึงอะ
เอ้ยมันตามตัวกูเอียงมันเอียงไอ้เหี้ย เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้โคตรอันตรายไอ้เหี้ย
อยู่เจอทองเจอทอง
ฮะ
พระพี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบนมึงอะ
ใครก็ได้เอาไอ้เหี้ยบนหัวเอ้ยมันพากูบินอ้าอ้าอ้า
ไอ้เก่งอยู่นิ่งๆดิ ไอ้เก่งมาถือรูปภาพดิไอ้เก่ง ไหนรูปภาพเนี่ยถือ
โอ้ โอ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ย <laughs> เออ
บี
ไม่เป็นไร
อะไรทิ้งไว้กดจีเหรอ
ได้เหรอวะ
อะไรอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เทียนถือทองแล้วเดินออกไปเลยเทียนถือทองแล้วเอากลับไปเลยมึงเอาของกลับไปให้หน่อย
มีกรอบรูปด้วยมีกรอบรูปด้วย
มีเสียได้อีกอย่างปะเอาถือนี่ไป
ไหนวะ
แล้วก็เดินลองป้อมปืนมันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหน้ากูเนี่ย
อย่างเหี้ยเลย
ไปเดี๋ยวกูออกไปก่อน
หาไฟฉายได้
กลับก่อนดีกว่างั้น
อุ้ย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 เกือบ
พี่เห็นไอพี่อยู่ไหน
<laughs> เล่นก็ยังไม่ได้เล่นเลยเหี้ย เดี๋ยวพวกมึงเลิกโยนดีป้อมปืนอะไรอ่ะ โอ้วันละ1,500ไอ้สองศพนี้เอาทำพวกกูเล่นยากละ
ตาหายเราหาย
อยู่ดีก็ตายหาอะไรเงี้ย
เก็บไฟฉายมาสองกระบอกอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้ข้างล่างไอ้เหี้ย
ขอไฟฉายนึงได้ไหมพวกกูไม่มีไฟฉายอ่ะออมได้หยิบมา
ไอพี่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 
นี่ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
เออ
มานี้
ว่า ตายไปแล้วสองศพนะก็บอกไว้ก่อน ไอ้ทีนกับไอ้เนี่ย ใครแล้ววะ กับ ไอ้ฟิวไอ้กัดวาร์ปแล้ว
ไอ
ดูด้วยจ้า
ทีมดูในห้องปริ้นหน่อยได้ไหมมันต้องตอบว่าที่อะไร
โอ้ย
อะไรนะ
ดูในห้องปริ้นให้หน่อยดูในห้องปริ้น
ได้แป๊บนึง
น้องปินด้วยน้องปิน
มันต้องตอบว่าอะไร
There was no action supply with the word มันบอกว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าเฮียอะไรวะไม่มีคำในที่มึงพิมพ์อ่ะ
What
มึงพิมพ์ว่าอะไรอ่ะมึงพิมพ์อะไรไป
เออกูจะพิมพ์ปิดไอ้นั้นไปไอปิดปิดป้อมปืนอ่ะฟรีซีซีอ่ะ
มันไม่มีหรือเปล่ามันเองนะ มันอาจจะไม่ใช่ C4 ก็ได้นะ
เป็นหนึ่งนะกูลอง อ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่
เกมนี้ตายแล้
เออมันอาจจะไม่ใช่
ว
C4 ก็ได้มันเลยไม่นั่น
เออ
เออไม่ใช่ฟรี
ไป
รอข้าพเจ้าด้วย
เฮ้ย เดินมาดิมึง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 ยังไม่เห็นเรา กลัวมันเห็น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 
เฮ้ยไอ้นกต่อหัวกู
เออมึงมาคนเดียวใช่ไหมเทียนเทียนเทียนขอเทียนขอพวกหน่อยขอพวกหน่อย
เฮ้ย
อ่ะเก่งอ่ะ
Pipiee มีของอ่ะ
เราต้องไปทางหลักเพื่อน
เนี่ยทางออกเนี่ย
เฮ้ยไปทางหลักเพราะว่าทางหลักไอ้ทางออกเพราะนั้นมันเข้าไปแล้วไงเราต้องไปทางหลัก ฟังนะเว้ยเข้ามาแล้วหลบซ้ายโอเคไหมเข้ามาแล้วหลบหลังเสาฝั่งซ้าย <laughs> อะไรไม่รู้ ไม่มีอะไร
โอ้โห ดูเดือดดูเดือด
โอ้โห อ้อมหลังได้ปะ
รอบนี้มันอยู่ได้บอกว่าตีให้แตกแล้วมั้งเนี่ย ไม่น่าได้
พี่อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้องเนี้ยเอาเหรอได้ยินปะ
ข้างบนเหรอ
ไม่มีอะไรเลยวะกลับเลยกลับเลยห้องนี้ไม่มีอะไรอะ
เกือบแล้
เฮ้ย
ว
ไอ้เหี้ย
กูนะเมื่อกี้ของกูเต็มพอดีเหรอ
สวัสดีเพื่อนกลับมาแล้วอ่ะ
ไปไปไป
ไหนไหนกูเห็นมึงอยู่เมื่อกี้เอามาไป
ทางนี้ใช่ไหม
ได้กูตาม
เหมือนป้อม
มึงนั่นเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เทียนตีป้อมเหรอ เทียนได้นาวีอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาดูออมมาดูออม
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้กูหลุดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยอย่างควายเลยพวกกัน
ไม่รู้ไหมว่า จะใส่ตาลายตา
มาดูหมาอยู่ข้างหลังไอ้กันไอ้เหี้ย ก็จบว่ะก็ตายที่จบ
ของ ของอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
หมดคำจะพูดเลย
กูรู้ไหมว่าของข้างกัน
เอ้ยเหี้ยคนโดนปืนยิงตายเหี้ยคุยเอ้ยเฮ้ยอะไรนะเสียงอะไรอ่ะ ดูข้างหลังอันนี้มาดูข้างหลังไอ้สองคนนี้ดิดูข้างหลังไอ้เก่งกับไอ้ไก่เทียนดิ
ปลอมรอบเลยวะ
โอ้
เฮ้ยพี่ออม
โอ้โอ้โอ้พวกกันตายยังน่ะ
บอกไอ้กัดบอกหมามาดูออมไม่ฟังเหี้ยเลย อุ้ยชื่อเก่งรอดได้ไงวะ
พวกกันตายแล้ว
ดูไอ้เทียนดิดูไอ้เทียน ดูไอ้เทียนมันยังรอดอีกวะ หมาแดกเอ้ยหมาแดกไม่โดน
ยังจะแข่งกันอยู่เหรอ
เกือบไม่รอด
เฮ้ยหมาเข้ายานหมาเข้ายาน หมาเข้ายาน
ที่จะแข่งอยู่ข้างยานเหรอ
โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย
เออ
ไอ้พวกกันตลกไอ้หมาเมื่อกี้ เอาพี่ออม
เออ